ตอนที่ 1655 เสียงคำรามของสัตว์ร้ายมาพร้อมกับดวงตาสีน้ำเงินอมแดง มิหนำซ้ำกลิ่นอายปีศาจที่มันปลดปล่อยออกมา ยังทำให้มิติโดยรอบพังทลายลงเป็นบริเวณกว้าง ซึ่งทำให้หลินเทียนและคนอื่นๆ ได้แต่ตกตะลึงและสั่นสะท้าน หนีเร็ว หลินเทียนได้กล่าวขึ้น เพราะสัตว์อสูรระดับนิรันดร์สวรรค์ขั้นปลาย มันไม่ใช่อะไรที่พวกเขาสามารถต่อกรได้ในปัจจุบัน การหนีคือทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ของพวกเขาในตอนนี้ และในเวลาเดียวกัน เสียงพุ่งผ่านอากาศก็ดังขึ้น พร้อมกับพวกเขาที่พุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว เสียงคำรามของสัตว์ร้ายตัวนี้ได้ทำให้ท้องฟ้าถึงกับสั่นสะเทือน และในเวลาที่มันกำลังพุ่งเข้ามา ต้นไม้โบราณมากมายก็ถึงกับพังทลายลง พร้อมกับมิติโดยรอบที่ถึงกับบิดเบี้ยว ด้วยกลิ่นอายปีศาจที่มันปลดปล่อยออกมา และขณะที่เสียงคำรามดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง พวกหลินเทียนก็พุ่งออกไปไกลแล้ว ซึ่งในเวลาเดียวกัน เขาก็ได้ตวัดมือออกไป เพื่อส่งคลื่นกระบี่สุกลสวรรค์ขนาดใหญ่ พุ่งตรงเข้าใส่สัตว์ร้ายโบราณนั้น ซึ่งเขาเองก็รู้ดีว่ามันไม่สามารถสร้างอันตรายให้กับสัตว์ร้ายตัวนั้นได้ แต่แค่จะถ่วงการไล่ตามของมันให้ช้าลงก็เท่านั้น บุ่ม ซึ่งในเวลาเดียวกันร่างของไปฉีฉีก็ถูกปกคลุมไปด้วยคลื่นสายฟ้า พร้อมกับทะเลสายฟ้าที่ฟาดผ่าลงมาจากท้องฟ้า พร้อมกับคลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัว และในเวลาเดียวกันนั้นหลิงหยุนและเสือขาวก็ได้ปลดปล่อยเคล็ดวิชาที่แข็งแกร่งของพวกเขาออกมาเช่นเดียวกัน แต่ถึงกระนั้นมันก็ทำให้สัตว์ร้ายโบราณได้แต่ร้องคำราม โดยที่ไม่หยุดการไล่ล่าพวกเขาลงแม้แต่น้อย ก่อนจะปลดปล่อยคลื่นแสงสังหารเข้าใส่กลุ่มของพวกเขาในทันที ซึ่งภาพดังกล่าวทำให้หลินเทียนรู้สึกประหลาดใจอีกครั้ง แม้ว่าเขาจะไม่เคยคิดว่าทักษะเทวะของพวกเขาและคนอื่นๆ จะสามารถทำอันตรายสัตว์ร้ายตัวนี้ได้ แต่การที่ได้เห็นอีกฝ่ายพุ่งตรงเข้ามาและบดขยี้ทุกสรรพสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันก็ถึงขั้นทำให้พวกเขาได้แต่ตกตะลึง นี่พี่เสือ ท่านทำไมไม่ลองไปเจรจากับอีกฝ่ายดูล่ะ พวกท่านต่างก็เป็นสัตว์อสูร ก็น่าจะคุยกันรู้เรื่อง ในขณะที่วิ่ง หลิงหยุนได้กล่าวกับเสือขาวที่อยู่ข้างๆ บ้านเจ้าสิ เสือขาวได้กล่าวสาปแช่งออกมา และเสียงคำรามของอีกฝ่ายที่ปลดปล่อยออกมาอีกครั้ง ก็ถึงขั้นทำให้แผ่นดินเกิดการสั่นไหวครั้งใหญ่ พร้อมกับมิติโดยรอบที่สั่นไหว ก่อนที่ระยะห่างออกไป พวกเขาจะได้พบกับสัตว์อสูรมากมาย ที่ตื่นตระหนกจากเสียงคำรามของอีกฝ่าย ซึ่งพวกมันมากมายที่ปรากฏตัวออกมา ส่วนใหญ่แล้วอยู่ในระดับนิรันดร์ทองคำ และในเวลาเดียวกันที่พวกมันพบเห็นพวกเขา ก็มีท่าทีที่หมายจะโจมตีพวกเขา แต่หลังจากที่พวกมันเห็นสัตว์ร้ายระดับนิรันดร์สวรรค์ขั้นปลายที่ไล่ตามหลังพวกหลินเทียนมา ก็ถึงขั้นทำให้พวกมันหันหลังกลับและวิ่งหนีไป เพราะพวกมันกลัวว่าจะกลายเป็นอาหารของสัตว์อสูรร้ายตัวนั้นซะเอง รูม่านตาสีน้ำเงินเข้มของอีกฝ่ายได้ปลดปล่อยกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวออกมา ขณะจ้องมองไปยังกลุ่มของหลินเทียน เพียงชั่วพริบตาครึ่งชั่วโมงก็ได้ผ่านไป หลินเทียนและพรรคพวกของเขายังคงพุ่งหนีการตามล่าของสัตว์นิรันดร์สวรรค์ โดยที่เสียงคำรามของมันยังคงถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับผืนดินและท้องฟ้าที่สั่นสะเทือน แต่อย่างไรก็ตามในชั่วพริบตาร่างของสัตว์อสูรร้ายโบราณนั้นก็ต้องสั่นสะเทือน พร้อมกับหยุดลงอย่างกระทันหัน นี่ทำไมมันถึงได้หยุดลงล่ะ หลิงหยุนไม่เข้าใจกับการกระทำของอีกฝ่าย ซึ่งนั่นก็ทำให้หลินเทียนรู้สึกประหลาดใจเช่นเดียวกัน จากนั้นในช่วงวินาทีต่อมา ร่างกายของเขาเองก็สั่นไหวเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะหยุดลงอย่างกระทันหันเช่นเดียวกัน และในตอนนั้นเอง เขาก็ได้พูดขึ้นมาอย่างกระทันหัน หยุด หยุดก่อน ในขณะที่พวกเขาพุ่งมาถึงที่แห่งนี้ พื้นที่รอบๆก็ยังเป็นปกติ แต่เมื่อมองออกไปตรงหน้า ทันใดนั้น มันก็ทำให้เขาสัมผัสได้ถึงความไม่สบายใจอะไรบางอย่าง ที่ด้านหลัง สัตว์ร้ายระดับนิรันดร์สวรรค์ก็ได้แต่จ้องมองมาทางพวกของหลินเทียน ก่อนที่มันจะถอยออกไปอย่างช้าๆ แล้วหายไปในชั่วพริบตา นี่มันวิ่งหนีอย่างนั้นหรือ เสือขาวได้กล่าวขึ้น เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น มันเองก็ทำให้หลินเทียนรู้สึกไม่สบายใจเช่นเดียวกัน นั่นก็ทำให้ไปจีฉีและคนอื่นๆ ได้แต่ขมวดคิ้ว หลังจากที่เห็นการกระทำของสัตว์อสูรโบราณนี่ ซึ่งมันทำให้พวกเขารู้สึกแปลกใจในทันที ก่อนที่หลินเทียนจะกระทืบเท้า แล้วปลดปล่อยอัคระมังกรออกไป เพื่อสำรวจพื้นที่โดยรอบ และทันใดนั้นเขาก็ต้องหัวใจสั่นไหวอย่างรุนแรง ไม่ดีแล้ว หลินเทียนได้พูดเสียงทุ้ม นี่เจ้าเห็นอะไรงั้นหรือ ไปจีฉีได้กล่าวถามขึ้น นั่นจึงทำให้หลิงหยุนและคนอื่นๆมองตามออกไปทางหลินเทียน ก่อนที่หลินเทียนจะยกมือขึ้น แล้วปลดปล่อยคลื่นกระบี่ออกไปทางพื้นดินที่อยู่ออกไปไม่ไกล และในเวลาเดียวกันนั้น ขณะที่คลื่นกระบี่ตกกระทบกับพื้นดิน พื้นดินก็แตกเป็นเสี่ยงๆก่อนที่มันจะปรากฏรอยแยกขนาดใหญ่ และทันใดนั้นก็ปรากฏบ่อโลหิตขนาดใหญ่ที่ค่อยๆไหลซึมออกมา พร้อมกับกลิ่นคาวเลือดที่รุนแรง นั่นจึงทำให้ไปจีฉีและคนอื่นๆ ต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างพร้อมเพรียง ดินแดนปีศาจสายเลือดแท้จริง หลินเทียนได้กล่าวขึ้น พร้อมกับเสียงทุ้มต่ำ นี่คือดินแดนปีศาจ แม้แต่ราชานิรันดร์ก็ยังไม่สามารถเอาชีวิตรอดออกมาจากมันได้ หากว่าย่างเท้าเข้าไปในเขตแดนแห่งนี้ ทันใดนั้นไปจีฉีและคนอื่นๆ ก็ได้แต่หัวใจสั่นไหว พร้อมกับจมดิ่งในห้วงความคิด ซึ่งในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไมสัตว์ร้ายระดับนิรันดร์สวรรค์จึงได้หยุดชะงัก แล้วหนีออกไปจากที่แห่งนี้ งั้นพวกเราก็รีบถอยเร็วเข้า เสือขาวได้กล่าวขึ้น หลินเทียนได้ส่ายศีรษะ พวกเราได้ก้าวเข้ามายังอาณาเขตแห่งนี้แล้ว ดังนั้นจึงไม่สามารถล่าถอยออกไปจากที่แห่งนี้ได้ อย่างน้อยก็ไม่สามารถออกไปได้ในตอนนี้ ได้ยังไง เสือขาวไม่อยากจะเชื่อ เพราะมันยังมีพื้นที่โล่งและราบเรียบอยู่ด้านหลังของเขา ทำไมจึงไม่สามารถถอยออกไปจากที่แห่งนี้ได้ อย่างไรก็ตาม หลังจากที่มันคิดจะก้าวถอยกลับไป ก็ปรากฏม่านพลังสีเลือดขึ้นอย่างเงียบๆ พร้อมกับเกิดเสียงโครมครามดังสนั่นขึ้นในความคิดของมัน ข้าทำไมเจ็บปวดเช่นนี้ เสือขาวได้แต่กล่าวสาปแช่งออกมา ม่านพลังสีเลือดนี้ดูเหมือนจะไม่แข็งแกร่งมากนัก แต่หลังจากที่กระแทกเข้าใส่มัน ก็ทำให้เกิดความรู้สึกราวกับมีค้อนขนาดใหญ่นับล้านฟาดเข้าใส่อย่างจัง นั่นจึงทำให้ไปจีฉีหันมองออกไปยังม่านพลังสีเลือดนี้ พร้อมกับคิ้วที่ขมวดเข้าหากัน กลิ่นอายพลังหยิน แต่มันกลับทรงพลังเป็นอย่างมาก หลิงหยุนได้แต่พยักหน้าตาม หลังจากที่เห็นภาพดังกล่าว นอกจากนี้ในเวลานี้เอง ม่านพลังสีเลือดยังได้สั่นไหวเล็กน้อย และหายไปโดยไร้ซุ้มเสียงในวินาทีต่อมาราวกับว่ามันไม่เคยมีอยู่ และในตอนนี้เอง ทุกคนในกลุ่มต่างก็รู้ดีว่า ในเวลานี้มันก็เป็นอย่างที่หลินเทียนได้พูดเอาไว้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้ในเวลานี้ พวกเราต้องทำยังไง มีวิธีไหนถึงจะสามารถออกไปได้ หลิงหยุนได้กล่าวถามหลินเทียนขึ้น สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่โหดร้ายอย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งในกลุ่มของพวกเขามีเพียงแค่หลินเทียนเท่านั้นที่มีความสามารถเกี่ยวกับพื้นที่ที่ผิดปกติเช่นนี้ พวกเราเพิ่งจะก้าวเข้าสู่ดินแดนปีศาจแห่งนี้ ซึ่งเรายังคงอยู่ที่ชายขอบของมัน เนื่องจากเราเพิ่งบุกรุกเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ มันจึงได้ประทับกลิ่นอายของพวกเราเอาไว้ในที่แห่งนี้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเราจะสามารถออกไปจากที่นี่ในตอนนี้ได้ ดังนั้นพวกเราจึงทำได้แค่เดินวนออกไปรอบๆเพื่อหาทางออกจากที่อื่น หลินเทียนมีเคล็ดวิชาฝังมังกร ซึ่งในเวลานี้ลวดลายอักขระมังกรได้โผล่ออกมาจากใต้ฝ่าเท้าของเขา ก่อนจะพุ่งซึมสู่ใต้พื้นดิน ซึ่งเขาสามารถระบุได้ถึงพื้นที่ที่ถูกปกคลุมไปด้วยเลือดของปีศาจนี้ได้อย่างแม่นยำ ก่อนที่เขาจะบอกให้ไปจีฉีและคนอื่นๆก้าวตามหลังเข้ามา เพื่อเดินวนออกไปรอบๆเพื่อหาทางออกไปจากเขตแดนแห่งนี้ ซึ่งพริบตาเวลาก็ผ่านไปแล้วกว่า1 ชั่วโมง และในเวลานี้เขาก็ได้หยุดลง พร้อมกับลวดลายอักขระมังกรที่ถูกปลดปล่อยออกไป ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าหาบริเวณโดยรอบ และในไม่ช้าม่านพลังสีเลือดก็ได้พวยพุ่งขึ้นจากพื้น ก่อนจะตัดผ่านขึ้นตรงหน้า จากนั้นจึงได้ใช้ลวดลายอักขระมังกรที่ถูกปลดปล่อยออกไปทั่วท้องฟ้า ซึ่งมีคมไม่ต่างไปจากใบมีด ก่อนจะพุ่งตัดผ่านออกไปยังช่องว่างของกำแพงโลหิตแห่งนั้น ไป เขาได้พูดกับคนอื่น ก่อนจะพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว และก้าวตรงไปยังช่องว่างที่ถูกเปิดขึ้นในทันที ซึ่งด้านหลังของเขาช่องว่างของม่านพลังโลหิตก็ได้ปิดตัวลงอย่างรวดเร็ว ก่อนที่มันจะหายไปอย่างไร้ซุ้มเสียง นี่ออกมาได้แล้วอย่างนั้นหรือ เสือขาวได้กล่าวถามขึ้น หลินเทียนได้พยักหน้ารับ นี่ออกมาได้แล้วจริงๆ เสือขาวได้แต่กูร้องออกมาด้วยความดีใจ เพราะสถานที่แห่งนั้นมันอันตรายเป็นอย่างมาก เป็นเพราะพวกเราเพิ่งก้าวเข้าไปยังขอบเขตของดินแดนแห่งนั้น มันจึงพอมีโอกาสที่พวกเราจะสามารถออกมาได้ แต่หากว่าพวกเราก้าวเข้าไปในส่วนลึกของพวกมันแล้วล่ะก็ ต่อให้ข้าสามารถควบคุมเคล็ดวิชาฝังมังกรนี้ได้ มันก็มีโอกาสถึง 90% ที่พวกเราจะถูกฝังตายอยู่ในที่แห่งนั้น ไม่เป็นไร อย่างน้อยพวกเราออกมาได้ก็ถือว่าดีมากแล้ว หลิงหยุนได้กล่าวขึ้น ก่อนจะมองออกไปรอบๆ พร้อมกับกล่าวขึ้นว่า ว่าแต่ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกัน ภายในดินแดนวิญญาณแห่งนี้ แผนที่หนังสัตว์ล่ะ หลินเทียนได้กล่าวขึ้นพร้อมกับมองออกไปทางไปจีฉี นั่นจึงทำให้หลิงหยุนหยิบแผนที่หนังสัตว์ออกมา ก่อนที่พวกเขาจะจ้องมองออกไป และเปรียบเทียบตำแหน่งที่อยู่กับพวกเขาก่อนหน้านี้ ก่อนจะคาดการณ์ว่าตอนนี้พวกเขาน่าจะเข้ามาใกล้กับสถานที่ใจกลางของดินแดนวิญญาณแห่งนี้เล็กน้อย และหลังจากนั้นกลุ่มของพวกเขาก็ไม่ได้หยุดพัก ก่อนจะพากันก้าวเดินออกไปเรื่อยๆ ภายในเขตแดนวิญญาณแห่งนี้มันกว้างใหญ่เป็นอย่างมาก พร้อมกับกลิ่นอายพลังที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากที่พวกเขาได้ก้าวเดินออกไปเรื่อยๆ ก็ได้พบกับต้นไม้โบราณที่สูงตระหง่าน ซึ่งทำให้พวกเขาสัมผัสได้ว่ามันอยู่มานานขนาดไหน และในตอนนั้นเองก็มีสัตว์อสูรระดับนิรันดร์ทองคำพุ่งกระโจนเข้าใส่พวกเขา ก่อนที่หลินเทียนจะยกมือขึ้น และตบมันจนกระเด็นออกไป ก่อนที่พวกเขาจะรีบพุ่งตรงไปยังสถานที่ของใจกลางเขตแดนวิญญาณแห่งนี้ และด้วยวิธีนี้พริบตาเดียวก็ผ่านมาแล้วกว่า3 วัน ในช่วงเวลา3 วัน พวกเขาได้พบกับสัตว์ร้ายที่น่าสะพรึงกลัวมากมาย แถมนั่นยังทำให้พวกเขาได้พบกับสัตว์ร้ายระดับนิรันดร์สวรรค์อีกหลายตัว แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็สามารถหลบหนีออกมาจากมันได้ ซึ่งในที่สุดก็ทำให้พวกเขามาถึงใจกลางของดินแดนวิญญาณในที่แห่งนี้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก และเมื่อมองออกไปรอบๆ ก็ปรากฏภูเขาสูงตระหง่านที่อยู่ตรงหน้า พร้อมกับต้นไม้โบราณมากมายที่เรียงกันเป็นแนว ราวกับเป็นภูเขานิรันดร์นับหมื่นที่เรียงรายกันในที่แห่งนี้ ซึ่งทำให้พวกเขาได้แต่รู้สึกตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า ราวกับกลิ่นอายของมันจะสามารถปกคลุมทุกสรรพสิ่ง นี่คือใจกลางของสถานที่แห่งนี้งั้นหรือ กลิ่นอายของมันไม่ธรรมดาเลย เสือขาวได้แต่จ้องมองออกไป แม้ว่ามันจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ แต่ในเวลานี้สิ่งที่มันเห็นก็ทำให้มันสัมผัสได้ว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ธรรมดาเป็นอย่างมาก หลิงหยุนได้แต่พยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของอีกฝ่าย ซึ่งมันดูเหมือนกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่รวบรวมเทพเจ้าโบราณเอาไว้ น่าทึ่ง แม้แต่คนที่สงบเงียบเช่นไปจีฉี ก็ยังรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยหลังจากที่เห็นในเวลานี้ หลินเทียนที่มีเคล็ดวิชาฝังมังกร ดังนั้นเขาจึงสามารถสัมผัสได้ถึงความลึกลับของสถานที่แห่งนี้ เส้นเลือดทั้ง10ทิศรวมตัวกันที่ด้านล่างของสถานที่แห่งนี้ จึงทำให้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มีศักยภาพที่จะได้รับความเคารพจากพวกเขานับพัน ยิ่งไปกว่านั้นกลิ่นอายนิรันดร์ที่ปลดปล่อยออกมาจากสถานที่แห่งนี้ยังแข็งแกร่งยิ่งกว่าสถานที่อื่นๆ ไปที่ใจกลางภูเขาลูกนั้นกัน ดูสิว่ามันมีสมบัติอะไรอยู่ที่นั่น พวกเราจะต้องค้นหามันให้พบ เสือขาวได้กล่าวขึ้น พร้อมกับท่าทีที่ดูตื่นเต้นเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้หลินเทียนพยักหน้าออกไปเล็กน้อย ซึ่งในตอนนั้น3คนและ1สัตว์อสูรก็พากันพุ่งตรงไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในที่แห่งนี้ และเมื่อเข้าสู่เขตแดนของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ก็ทำให้พวกเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายนิรันดร์ที่รุนแรงขึ้นกว่าเก่า ซึ่งมันมีความหนาแน่นจนน่าทึ่ง พร้อมกันนั้นยังทำให้สภาพอากาศดูสดชื่นเป็นอย่างมาก ซึ่งในบางครั้งก็มีสายลมเล็กน้อยพัดผ่านเข้ามา ซึ่งทำให้ใบหน้าของพวกเขารู้สึกเย็นสบาย เนื่องจากคลื่นพลังที่แข็งแกร่งถูกปลดปล่อยออกมาจากภูเขาแห่งนี้ นั่นจึงทำให้มีสัตว์ร้ายมากมายตามทางเดิน ซึ่งทำให้กลุ่มของพวกเขาที่มุ่งตรงออกไปข้างหน้า ต้องก้าวเดินอย่างระมัดระวัง เพื่อหลีกเลี่ยงสัตว์ร้ายที่อันตรายในสถานที่แห่งนี้ และในตอนนี้เองภายในภูเขาโดยรอบจู่ๆก็ปรากฏหมอกสีขาวขึ้นอย่างกระทันหัน ก่อนที่รอบทิศทางจะกลายเป็นสีขาวโพลนโดยที่ไม่สามารถมองทะลุสิ่งอื่นๆได้ด้วยตาเปล่า และการมองเห็นของพวกเขาก็ถูกจำกัดอยู่ในแค่ระยะ3ฟุตเท่านั้น ซึ่งนั่นยังรวมไปถึงจิตสัมผัสอันทรงพลังของพวกเขาได้ถูกปิดกั้นอย่างสิ้นเชิง ซึ่งสิ่งนี้จึงทำให้กลุ่มของพวกเขาที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่มันหยุดลงอย่างกระทันหัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น หลิงหยุนได้แต่หันมองออกไปรอบๆอย่างระมัดระวัง ก่อนจะกล่าวถามขึ้นกับหลินเทียน นี่พวกเราก้าวเข้าสู่เขตแดนอันตรายอีกแล้วงั้นหรือ และในตอนนี้แม้แต่จิตสัมผัสของหลินเทียนก็ถูกปิดกั้นเอาไว้อย่างสมบูรณ์ หลังจากที่หยุดไปชั่วครู่ หลินเทียนก็ได้เปิดใช้งานเนตรแห่งสัจธรรม ซึ่งทำให้เขาสามารถมองผ่านพื้นที่สีขาวนี้ออกไปได้ในทันที ก่อนที่จะมีประกายแสงวาบผ่านในดวงตาของเขาในทันที มันไม่ใช่เขตแดนอันตราย แต่มันคือบ่อชะตานิรันดร์